จับหนึง่งจับสองจับสาบัดน,นี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่แ6ประจำวันที่3ามกุมภาพันธ์สองพัาร้เข้าพเจ้านางกุลทิพย์ผู้เจริญรหัสสองสอขอเปลี่ยนวาจาสาธยายพุทธมนต ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระควัมปฏิเทระเจ้าองคหลวงปู่สาเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรันตนใยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันคนแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเดสุอัตตาฆัจตุเทวตาสัธมังมนิราชาสุนันตุสข,สข,ขะโมกขังสักเเคกเมจลุเปกิรีสิขาลาตาเตจันตาลิเควิมาเลทิเปละเทจักกเมตจลุวะนะคะหเนเเคหวัตถุมหิเกเตภูมิมาจายันตุเทวชาชลาธลาวิสเมยักขะคันทพานาคาตินทันตาสันติเกยมงมนิละวะมมนิวาละวะจานังตาทาวเมสุนันตุ ธรรมสวนาการโลยัามพัันตาธรรมสัมวนาการโลยัามพัันตาธรรมสวนาการโลยัามพัันตาบทสวดนมากาลาจิตทิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจะกิริยาคาถานาติเมจระนังอันยังพุทโธเมจระนังวะลังเอเตนัจจะวะเชนะจนติเมหุนตุสัพทา นา,นาติเมจัลันังอัญญ์ทมโมเมจัลันังวะลังเอเตนะสัจจะวัฒนะสุติเมหุนตุสัพพสทาน,านาติเมจัลันังอัญังสังโฆเมจัลันังวะลังเอเตนะสัจจะวัฒนะสุติเมหุนตุสัพพสทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถต,ติอธิการคาถา มหากรุณิโกนาโถอัตถายะสัพพะปะนินางปุเรตวะปารเมสัพพะปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวัชเณนะมาหุนตุสัพพุปถัวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปะนินางปุเรตวะปารเมสัพพะปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวัชเณนะมาหุนตุสัพพุปถัวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปะนินางปุเรตวะปารเมสัพพะปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวัชเณนะมาหุตตุสัพ เอว่าเมตุตังเอกังแต่ไมยังพักวาตะเกตุวิหารติกปิลาวตุตมิมหาวเนมหาตาพิกุตังเกนะกตทิปัญจามเตหิพิกุตเตหิตเพเหวว่าอรหันเตหิทัศหิจัลโลกาธาตุหิเทวตาเยฟุเยนาสันนิปติตาหุนติพักวันตังทักนายยพิกุสังคันจาทัฐโคจตุนางตุถาวาสกาจกานางเทวนางเอตัทธะหสิอายังโคพักวาตะเกตุวิหารติกปิลาวตุตมิมหาวเนมหาตาพิกุตังเกนะกตทิปัญจามเตหิพิกุตเตหิตเพเหวว่าอรหัน แตหิทัศนหตจาโลกธาตุหิเทวตาเอภูเยนะตันนิ่ปฏิตาหุนติพระกบันตังทัตนายะภิกขุสังกัญจาญานูนะไมยัมปิเยนะพระกวาเตนุปัสังกมัยยามะอุปัสังกมิตวะพระกวาตุสันติเกปาเจกขารถาวรเสยามาติ ข้อตาเทวตาเซยทัปีนามาพระว่าปริสสัม์สมันที่ตังวาพะหังภาสาเลยปัสษาตังวาพะหังสมิเชยย์เอวะเมวะสุทาวาเทสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตกุลโตปะตุลหังสุขา้อตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตว่าเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภัสสี มหาจะม่โยปว่านะตะมิงเตว่กายาตมะกาตากาตมะอิมังธรรมะตมะยังทักิตายวะาอปาละชิตตสังกันติอรถคัคขปาลเทวตาภะกะตตวตันติเกอิมังกาทังอภัสิตัลลาภิกาโวสมาธาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกกะมะกังสุสละทิวานิตานิขะเหตตว่าอิทิยาณิลักขันติปันธิตาติอัถคัคขปาลเทวตาภะกะวะโตันติเกอิมังคาทังอภัสสิเจตตวากิลังเจตตว่า ปัตีคังอิทธะคีลังโอหัจะมะเมชาเตจะลันติสุรวิมลาจักุมัตตาสุรันตาสุสุนาคาติะัาโคอบปัลาเทวตาพระกัตัสันติเกอิมังคาทังอภัสิเยเกจีพุทธังสารนังคาตาเตนาเตขะมิสันติอภัยยะภูมิปะหายะมนุษสังเตหังเทวะกายังปิลิปูเลสันติติ เนรคุวะกบวิคุบะมันเตติเยบุเยนาพิคเวทะตัสุโลกาธาตุสุเทวตาชนนิปติตาหุนตีตถาคตธรรัทศนัยเจพิคุสังขัญจะเยปิเตพิคเวเฮสุหตีตมะธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะกัมวันตานังเอตตปัลลามายวะเทวตาชนนิปติตาเฮสุเตยกะทาปิดไม่หังเอตาเลห์ เยปิเตวิภเวภวิสันติอนัคตมาธานังอรหันตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะคะวันตานังเอตัปะละมาเยวะเทวตาตนิปติตาภวิสันติเตยยะทาปิกไมหังเอตาละหิอาจิคิตตมิภเวเทวะกาญจนามมมิกิตายตมิภเวเทวะกาญจนามมมิเตติสตมิภเวเทวะกาญจนามมมิตังสุนารถาสุขกรรมมนตริกโลธาปิติตมิติ เอวันพันเซดีโคเตพิคูพกวโตัปัจจตุสุพควาเอตัดทวจะสิโลกมุนุกสามิยะราพุมาตระสิตายสิตาคิดิึะพะลังปพหิตตาสมาหิตตาปุถุสติหวาสันลีนาลมหังสาบิสัมพุโนโอทาตมะนัสสุถาวิปัสสนะมะนาวิราเป็นโยปัญจสเตยะกตวาวันเกปิลวัตเวตตมัตยิสตัทธาสาวกเกศเสนละเต ใช้วาคยาพิกันตาเทวิจารณะดะพิกาโวเตจอัตตปะมะกคุลงตตะวะพุทธัสสะสันนังเตสัมปัตุละหุยานังอมนุตานะัตตานังอภเพเกสัตมะตะคุงสหสังอัฏฐสัตะลิงตตังเอกสหัสสนนังอมนุตสานามัตสุงอภเพเกนันตมะตะคุงติสสะสภพุทธาอังหงตัจสภกัมพิญญาญาวะวะกิตตวานาจักุมาตโตมันติยิสสะทัสสะเกสสะเนระเต จะว่ากายะพิคันตาเทวิชนะธัพพิกบโวเยโวหังกิตายิสัมิกิราหิอนุปุพะโสสัตตสหัสวายะขาภูมากะปิลวะถาวะอิทิมันโตจุติมันโตวะนนำมโตยัสสติโนมุธามนาพิกามุงพิกุณังติมิเติงวะนังสัตสหัสสะเฮมอวัตตยะขานัตตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวะนนำมโตยัสสติโนมุธามนาพิกามุงพิกุณังติมิเติงวะนัง สตากิลาติสหัสยาคานันตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาอุโตยัสติโนมาธมนาภิกำมุงพิคุณังสิมิเตงวะนังอิเจเตโซลาสะสหัสยะขานันตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาอุโตยัสติโนมาธมนาภิกำมุงพิคุณังสิมิเตงวะนังเวสามิตาปัญจสตายาคานันตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาอุโตยัสติโนมาธมนาภิกำมุงพิคุณังสิมิเตงวะนังโุมพิโลละชักขะหิโกวิปุร拉ะนิเวตนังวิญญูนางตตะ แหัสรางยักษ์นางไปยึดลูกประเสติกลุ่มฮิโรลักษะข่าฮิโกโซะไปฆ่าสิมิติงวานางปุริมันจะที่สังราชาะแต่ละโทปัะเสติคขัดขันทัพพนังอธิปฏิมหาราชายะสัติโซกุตตปิตาสาพะหังโวยท่านามามหาพรา อีที่มันโตชุติมันโตวันนั่งโตยศศิโนมาถ้ามนาพิคกมงพิคุนางแต่ไม่เตียงว่านางถ้ากินนั่จากที่สังราชวิรุณหตปัสสะติกุมพันธนางอธิปติมหาราชายศติโสปุตตปิตตสัพพะอวยท่านมามหาพระลาอีที่มันโตชุติมันโตวันนั่งโตยศศิโนมื่ถ้ามนาพิคกมงพิคุนางแต่ไม่เตียงว่านาง ปัจจุบันจากที่สังราชวิรูปโคปัสสัตตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสติโตปุตตปิตัสสะผหวยท่านนามามหาพลาอธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสติโนมุทัพมานาภิกขมงภิกขุนังจึงไม่ติงวะนางอุตละนัจจที่สังราชกุเวโรตัปัสสัตติยาคานังอธิปติมหาราชายัสสติโตปุตตปิตัสสะผหวยท่านนามามหาพลาอธิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสติโนมุทัพมานาภิกขมงภิกขุนังจะไม่ติงวะนาง ปุริมาทิสังทศตระโททักขิในนาวิรุตหะโกปชิเมนาวิรูปโกกุเวโรอุตตลังทิสังจัตาโลเตมหาราชสมันตาจะตุโลทิสานัตทัมานาทั้งสุวเนกปิละวัฒเวแต่สังมายาวิโนทัศากุมจันนิกาสะธามายากุเนนทุเวนทุวิภูจะวิภูโตตังหะจันทโนกรรมมัตโตจะกินนุขันทุนิขันทุจะปานโทุปมัญโยจะเทวทุโตจะมาตัลิกิตตสิโนจะกันทภพูมะหราชจะโนสะโพ อากูปัญจสิโคเจ้าวัดติมพะโลสุริยวัจจัสมาเอเตจันเยจัราชโนกันทพาสหลาจุภิมรทมนาภิกกมุงภิกุนังสมิติพวะนางหากูณภาสานาคาเวชลาสหัตจักกากัมพะละสะตลาอากูปัญญาคาสหายาติภิยามุนาทักตัลลาทัจะอากูนาคาเยสัตสิโนเอลวันโนมหันอากูสุปปะฆาสมิติพวะนาง เยนคะราชสาสาหัลันติที่พาทิชาประคีวิจุทธจักคูไว้แหยษาเตวันมาจัปัตากิตตาสุปนัยติเตสานามังอภยันตานะคะราชนาสิสุปนนาโตเขมมมักมาติพุทโธสันหาหิวาจะหิวหภยันตานะคะสุปนนาสารานามักังจุพุทัง ใชตาวะชิร่หัตเทนะสมุทังอสุลาติตาพาตะโลวะสาวะเสเตที่มันโตยัสสิโนกัละกัญชามหาพิสมาอสุลาธนะเวทัสสาเวปะจิตติสุจิตติจะปะหาลาโถนะมุจิสหะสตันจะพระลิปุตตานังสเพปโรจนะมมะกาทันในหิตวะพระฤาเสนังละหุพัทธมุปปาฆะมงัมาโยธานิพระทันเตภิกุนังสะไม่เปลวะนังอาโปจับเทวปฏิบิจเตโชวาโยตระหาฆะมง วัลลูนาวัลลนาเทวาสมโมจายัสสะสตหะเมตตากรุณากายการูเทวายัสสติโนทัสเตหัสตากายาสภะนันตตะวันนิโนอิทิมนโตจุติมนโตวนาอุโตยัสสติโนมาธามาภิกระมุงภิกุนังจึไม่เสงวะนางเป็นทูจะเทวาสาริจะสามารถจะทุเวยะมาจะนัสุวินิสาเทวาจะธาตมะคูปุรักิตตาสุยัสสุวินิสาเทวาสุยะมะคูปุรักิตานาคตานิปุรักิตตาวะอกุมันทวะลังกา ว่ตุนันวัสวุเศรสโคภคะปุรินเะโทเถสเตทัตตากายาสะเพนนัตตะวนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวะนาอุนโตยัสสิโนมาถ้ามนะพิกมุงพิกุนังเกิพิเตงวะนัง ถ้ากูจะพูดให้ว่าฉลาดมาคขึ้นติดใจรีวะรีดการจะลงจาจะอุมาผูกพันิพานสีโนว่ลุนานตหคขมาจะอจุต่าจะอเนชกกาสุเลยะศุกิลาอักูอักคูภาสาวเนสีโนท้าเสตทัสัทากายาสเพนันตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอันันโตยัสติโนมะ่ัถมันอพิกรมงพิกกุณาจะไม่ติงว่านัง ตมมานามะหาสมมานามนึกซ้ำนึกตึกสมากิธาปัทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกาอาทะคูหัละโยเทวายเจ้าโลหิตสวัสิโนปัละคามหาปัละคามคูเทวายัสัตติโนถัตเตเตท้าสัทธากายาสเพนนัตตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาอุโตยัสสติโนมธามนาพิฆมุพิฆุนังแต่ม่ติงเวะนาง สุขะกลุมหาลุนากูเวคานาสสหาโอธารตไคัยหาปัมุข้าคูริวาวิจักขะนาสัตถามัตตาลคสามิสตะจายสัติโนฐานะยังอาคาบจุนโนโยทิสาพพิรสติท้เตเตถ้าตถากายสเะนันตตะวันนิโนอิทิมัโตจุติมโตมันโตโยสัตติโนมทมานาภิกขมงภิกุนางถิมิติงบนังเคไม่ยาดุจิตายะมะาตตกาจายสัติโนตำิตกาลมะเตถาจุตินะมาจาอาตะวะนิมันนาลิตเโนอาคูอัต อที่มันโตชิดตุยมันโตนั่นมันโตยศติโน,นมว่าถ้ามานาพี่กมงพี่กุนังจะไม่ติงเว่านัง